สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเรื่องคำแนะนำของกูรูระดับโลก ไม่เปลี่ยนความคิดชีวิตไม่เปลี่ยน คุณเป็นคนหนึ่งใช่ไหม ที่อยากสำเร็จไปสู่เป้าหมาย แต่ยังวนอยู่ในความคิดเดิมๆ คิดวนไป คิดวนมา คิดแล้วคิดอีก ชีวิตไม่เปลี่ยนแปลงไปสักที คุณรู้ไหมว่า คนแพ้มองแต่ปัญหา คนชนะมองหาทางออก คุณมองแบบไหน คุณคิดวนไปวนมา ไม่เปลี่ยนแปลงความคิดชีวิตก็ยังเป็นเรื่องเดิมๆ วิธีการใหม่ๆก็จะไม่เข้ามา คุณต้องทำความรู้จักกับความคิดใหม่ๆ วิธีการใหม่ๆ ถ้าเกิดยังคิดแบบเดิมต่อไป ผลมันก็ออกแบบเดิม กูรูบอกว่า ไม่ใช่ไม่มีวิธี แต่ไม่มีความคิดต่างหาก สุภาษิตฟิลิปปินส์กล่าวว่า คนที่ตั้งใจทำจะมองเห็นวิธี คนที่ไม่ตั้งใจทำจะมองเห็นข้อแก้ตัว ความคิดว่าทำได้จะช่วยเพิ่มจินตนาการในทางบวก แต่คิดว่าทำไม่ได้ ไม่ว่าจะช่วยอย่างไร เขาก็ยังบ่นว่ามันไม่เพียงพอ แล้วก็จะคิดถึงแต่ข้อแก้ตัวหรือเหตุผลที่ทำไม่ได้ จนความคิดนั้นไม่พัฒนา จงอย่าตัดสินใจ ถ้าคุณยังไม่ได้ลงมือทำ หากไม่นึกเป็นภาพแล้ว คงไม่มีใครไปถึงจุดมุ่งหมายกันหรอก สิ่งที่เราตั้งใจในชีวิตของเราจะต้องเติบโตแน่นอน คนส่วนใหญ่ไปสนใจกับเรื่องที่พวกเขาไม่ต้องการ แทนที่จะมาคิดถึงสิ่งที่ตัวเองต้องการ ลองจินตภาพถึงรถคันหนึ่ง คุณจะเห็นภาพของรถยนต์คันหนึ่งได้อย่างรวดเร็ว แต่มันจะเป็นภาพที่พร่ามัว และให้อธิบายภาพรถคันนั้น คุณจึงจะเริ่มรวมศูนย์ความคิดใหม่ เพราะคุณได้ใช้เครื่องมือที่แม่นยำมากขึ้น คำตอบของคุณจึงอาจเป็นภาพรถยนต์ของคุณเอง ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นประจำในชีวิต คุณจะบอกเล่าเรื่องรถของคุณได้โดยแทบไม่ต้องเปลืองสมองเลย ถ้าคุณตั้งเป้าหมายว่าต้องการรถยนต์สักคันหนึ่ง ก็ต้องบันทึกประเภทของรถคันนั้นไว้ในรายการเป้าหมาย ขั้นต่อไปก็คือไปยังโชว์รูมขายรถ เข้าไปนั่งในรถในฝันของคุณแล้วทดลองขับประทับภาพรถคันนั้น และภาพตัวคุณเองขณะนั่งอยู่ในรถไว้ในสมอง ทั้งหมดนี้จะช่วยให้จุดประกายจินตนาการของคุณ เพราะการควบคุมจินตภาพเป็นเรื่องง่ายๆ เพราะสมองและระบบประสาทไม่อาจจำแนกความแตกต่างระหว่างสิ่งที่เป็นจริงกับสิ่งที่เป็นจินตภาพ สมองของคุณจะสั่งการให้คุณทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งในอนาคต โดยอาศัยหลักฐานข้อมูลจากอดีต ดังนั้น วิธีเดียวที่คุณจะเห็นอนาคตได้ก็คือการสร้างจินตภาพของคุณเองขึ้นมา กูรูระดับโลกให้คำแนะนำว่า ให้คุณทำความรู้จักความคิดใหม่ และวิธีการใหม่ๆ ถ้าเกิดเรายังคิดแบบเดิมต่อไป ผลมันก็ออกมาแบบเดิมสิ และเพราะว่าสิ่งที่กูรูบอกนั้นเป็นเรื่องใหม่ จึงอยากแนะนำว่าจงอย่าตัดสินใจ ถ้าคุณยังไม่ได้ทำ หากไม่นึกเป็นภาพแล้วคงไม่มีใครไปถึงจุดมุ่งหมายกันหรอก ดังนั้น หากคุณอยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี คุณต้องสร้างวงจรความคิดด้วยการคิดถึงวิธีที่ทำได้ ซึ่งหมายถึงวงจรในการไตร่ตรอง ถ้าไม่มีวิธีนี้แล้วจะมีวิธีอื่นอีกไหม จะไม่มีวิธีอื่นที่สามารถจัดการปรับปรุงและแก้ไขปัญหาได้เลยหรือ สมองของคุณจะเคลื่อนไหวตามความจำเป็นดังนั้นถ้าคิดและไตร่ตรองว่าคุณจะต้องทำอย่างไร ไอเดียใหม่ๆก็จะผุดขึ้นมา เพียงแต่คิดว่ายังไงก็ต้องทำให้ได้ คุณจะต้องชนะอย่างแน่นอน แล้วคำตอบก็จะออกมา ทำแบบนี้บ่อยๆ คุณจะไปสู่จุดมุ่งหมายแน่นอน จงจำไว้ว่า เปลี่ยนความคิด ชีวิตเปลี่ยน ไม่เปลี่ยนความคิด ชีวิตไม่เปลี่ยนถ้าชอบคำแนะนำของกูรูให้เขียนว่าชอบ สำหรับวันนี้อาจารย์นันท์ Coach Master เอ็น แอล พี ใน Inspiration Podcast สวัสดีค่ะ